สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตการถอนเงินจากแอปเกมนี้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยยังสามารถถอนเงินได้หรือเปล่านะคะ หลังจากที่หายกันไปนานเลยนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะคะ หรือว่าต้องการทราบรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับแอปเกมนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ให้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ เผื่อสนใจที่อยากจะลองเล่นแอปนี้นะคะ ก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราจะต้องลงทุนก่อนนะคะ แต่ว่าลงทุนแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ เพราะถ้าเราไม่ลงทุนเนี่ย เราจะไม่สามารถเล่นต่อเนื่องได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถถอนเงินได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถอนกันเลยดีกว่านะคะ ก็กดถอนเงินค่ะ กดถอนเงินเสร็จนะคะ ก็จะมีหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าถอนเงินนั่นแหละนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินนะคะ ก็สามารถกรอกตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีชื่อของผู้รับนะคะ ธนาคารที่รับเงินนะคะ แล้วก็เลขบัญชีที่รับเงินนะคะ ธนาคารที่รับเงินเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมากรองเลือกดูได้นะคะ ว่าตัวเองใช้ธนาคารของอะไรนะคะสำหรับขั้นต่ำในการถอนเงินนะคะ ก็ หมื่น ชิปขึ้นไปนะคะ หมื่น ชิปก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็หลังจากที่ถอนเงินแล้วนะคะ ชิปที่เหลือห้ามน้อยกว่า ห้าพัน ชิปนะคะ ถ้าเราจะถอน สามพัน บาทนะคะ เราก็จะต้องมีชิปในเกม สามแสนห้าพัน ชิปนะคะ ก็เมื่อกรอกบัญชีธนาคารที่รับเงินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ตัวเองจะถอนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดตกลงเลยนะคะ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นหน้าให้เราตรวจสอบนะคะ ว่าชื่อผู้รับเงินเนี่ยใช่ชื่อเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็บัญชีที่รับเงินเนี่ยใช่หมายเลขบัญชีที่เรากรอกไปหรือเปล่า เรากรอกถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีจำนวนชิปบอกนะคะว่า สามแสน ชิปเนี่ยก็เท่ากับ สามพัน บาทนะคะ เมื่อตรวจสอบอะไรครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดตกลงเลยค่ะสำหรับบันทึกการซื้อขายนะคะ สถานะการสั่งซื้อนะคะ ก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอไม่นานนะคะ เดี๋ยวยอดเงินที่เราถอนเนี่ยก็จะเข้าแล้วนะคะ เราก็ถอนสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็น สามพัน บาทนะคะ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สามารถไปดูคลิปอื่นๆนะคะ ที่เราได้ถอนเงินให้ดูนะคะ ได้รีวิวการถอนให้ดูแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาดูกันได้นะคะ ในช่องของเรา เราก็ถอนบ่อยมากเลยนะคะสำหรับแอปนี้ แต่ว่าทางแอปเขาไม่เก็บบันทึกการซื้อขายให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยอดเงินเราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจำนวนเงิน สี่พันสองร้อย บาท ส่วนสถานะการสั่งซื้อนะคะ จากรอดำเนินการก็เป็นสีเขียวแล้วนะคะ เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหลักฐานการรับเงินให้ดูนะคะ แอปนี้เนี่ยคือได้จริงได้ชัวร์ได้แน่นอนนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะคะ หรือว่าไม่ทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแอปนี้เลยนะคะ มันเล่นยังไง มันหาเงินยังไงนะคะ แล้วก็จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอที่เราได้สอนสมัครนะคะ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่เราได้อธิบายรายละเอียดต่างๆไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะคะอันที่สำคัญนะคะแอปนี้เนี่ยเราจะต้องลงทุน ยี่สิบ บาทนะคะ ลงทุนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปลงทุนอีกนะคะ เพราะถ้าเราไม่เติมเข้ามา ยี่สิบ บาทเนี่ยเราจะไม่สามารถถอนเงินได้นะคะ ไม่สามารถเล่นต่อเนื่องได้ ไม่สามารถสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมเติมเข้ามานะคะ ถ้าใครที่สนใจเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ